ครับ กราบสวัสดีครับ พ้อกับผมช่างดิเรก อู่จักรพงษ์เจริญแทรกเตอร์คือเก่าครับ มื้อนี้ช่างดิเรกพามาชมบรรยากาศหน้าร้านครับ บรรยากาศหน้าร้านของเฮามื้อนี้ครับ บรรยากาศหน้าร้านของเฮามื้อนี้ก็อยู่สี่แยกขาวัวครับ ถนนหนองหานกุมภวาครับ มื้อนี้มาพ้อกันกับแทรกเตอร์มือสองครับ มีหลายรุ่นหลาย มีหลายรุ่นให้เลือกกันครับ บ่ว่าสิเป็น 3647 ครับ หรือว่า 34 ครับ รุ่นซีรีส์ L ครับ ทางร้านเฮามีให้เลือกครับ ตอนนี้ทางร้านเฮามีรถอยู่ 10 คันครับ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาแทรกเตอร์มือสองไว้ใช้งานครับ เอาแบบปรับสภาพสวยๆ แบบนี้ หรือว่ายังบ่ทันได้ปรับสภาพ สภาพเดิม สีสันเดิมๆ ทางร้านเฮาก็มีให้เลือกครับ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาแทรกเตอร์มือสองไว้ใช้งานก็เข้ามาเลือกชมได้ครับ ที่ร้านจักรพงษ์เจริญแทรกเตอร์ครับ ถนนหนองหานกุมภวาครับ สี่แยกขางัวนะครับ ถนนหนองหานกุมภวา ออกจากหนองหานมา 12 กิโลครับ เข้ามาเลือกชมได้เลยครับ บ่ว่าจะเป็น 3647 3450 ครับ ทางร้านเฮามีให้เลือกครับ ซีรีส์ L ครับ ตอนนี้มีซีรีส์ L บ่ว่าจะเป็น หรือว่าเป็นอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงครับ อุปกรณ์ต่อพ่วง บ่ว่าจะเป็นยกล่อง ตัดหญ้า ขุดมันครับ ผานพรวน โรตารี่ครับ ผานบุกเบิก ทางร้านเฮามีให้เลือกกันมากมายครับ สินค้าคุณภาพจากโรงงานนาซาครับ อุปกรณ์ครับ ครับผม ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาอุปกรณ์ไว้ใช้งานครับ อันนี้ก็เป็นถังหว่านปุ๋ยครับ หว่านปุ๋ยเม็ดครับ หว่านเมล็ดครับ บ่ว่าจะเป็นปุ๋ย บ่ว่าสิหว่านข้าวครับ บ่ว่าสิงานอเนกประสงค์ครับ บ่ว่าจะเป็นริปเปอร์ ขวดอ้อย เบิกมันครับ ทางร้านเฮามีให้เลือกครับ หรือว่าสิเป็นฝั่งทางนี้ครับ เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองครับ ผานบุกเบิก ผานพรวน ผานยกล่องครับ หรือว่าเป็นบุกจีครับ ทางร้านเฮามีให้เลือกครับ หาอุปกรณ์ตัวไหนก็แวะเวียนเข้ามาชมได้ครับผม ที่ร้านจักรพงษ์เจริญแทรกเตอร์ สี่แยกขางัวครับ มาพ้อกันกับผมช่างดิเรกคือเก่าครับผม